โอ้โห นี่เข้าสู่ช่วงปลายปีแบบนี้ประเทศไทยของเราก็ยังปังไม่หยุดครับ กับกระแสการท่องเที่ยวที่นักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกยังทะลักเข้าไทยไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ โดยฝั่งขาเข้าของผู้โดยสารที่เข้ามาในประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ยังเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติมากมาย เฉลี่ยแล้วเข้าไทยวันละเป็นแสนคนครับ เพราะปลายปีแบบนี้ไทยเรามีงานจัดงานใหญ่ๆอยู่ประมาณ สามสี่ งานครับ งานแรกแบบคร่าวๆเร็วๆก็คือจัดไปแล้วครับ นั่นก็คือเทศกาลพลุนานาชาติที่พัทยาครับ แล้วก็ตามด้วยงานวิจิตรเจ้าพระยาที่มีมาก่อนหน้านั้นตั้งหลายวันแล้วครับ รวมทั้งในปลายปีก็จะพบกับเทศกาลคริสต์มาส รวมทั้งเทศกาลเขาดาวในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปลายปีนี้ครับ นี่คืองานใหญ่ที่นักท่องเที่ยวต่างก็อยากจะมาชมกันครับ สำหรับงานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม รวมทั้งหมด สี่สิบห้า คืนครับ จัดแสดงแสงสีเสียง ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาโดยปรับรูปแบบและการจัดงาน ภายใต้แนวคิดเพื่อเทิดพระเกียรติแสดงความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาชมราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ และคาดว่าจะสร้างรายได้หมุนเงินไม่ต่ำกว่า หกพันสองร้อย ล้านบาทครับ และก็ด้วยความน่าทึ่งและความงดงามของงานนี้นะครับ ก็สร้างกระแสให้กับชาวต่างชาติที่เดินมาทางมาเมืองไทยเพื่อมาชมงานนี้ ถึงกับต้องร้องว้าวกันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าความสวยสดงดงามและตะลึงในโดรนที่มีการโชว์ถึงพันลำนั่นเองครับ ชาวต่างชาติต่างก็บอกเล่าถึงความงดงามและความสวยงามที่เขาไม่ค่อยเห็นที่ไหนมาก่อน การแสดงโดรนไม่ได้ว่ามีให้ชมกันง่ายๆนะครับ และผลงานก็ออกมาดีด้วยครับ เพราะว่าการแปลอักษรและรูปแบบของการจัดงาน รวมทั้งสัญลักษณ์ต่างๆ ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ ช่วงที่โดรนกำลังลอยลำออกมาเพื่อกำลังจะจัดขบวนแปลเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ นั้นดูสวยสดงดงามมาก เหมือนกำลังปล่อยโคมลอยอะไรยังไงอย่างนั้นเลยครับ และที่สำคัญพวกเขายังบอกว่างานนี้จัดให้ชมกันฟรีๆ ซึ่งถูกอกถูกใจมาก และสามารถชมงานนี้ได้ตามจุดต่างๆ รอบๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ มีจุดต่างๆให้ชมมากมาย รวมทั้งยังมีจุดแบบที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์หรือเป็นจุดที่ว่าซ่อนอยู่ในความลึกลับที่เราบางคนก็ยังไม่รู้ครับ ว่ามีจุดนี้ด้วย หลายคนอาจจะไปยืนกันอยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงแถวสะพานพุทธ แล้วก็อยู่ทางด้านฝั่งตรงข้ามก็จะมีแถววัดประยูรวงศาวาสนั่นนะครับ แต่ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ซ่อนตัวอยู่จนชาวต่างชาติถึงกับเรียกว่าเป็นจุดยอดฮิตกันเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือจุดที่ทุกคนสามารถไปนั่งดื่มกินแบบชิลๆสบายๆ มองมุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา คล้ายๆมุมมองแบบ Bird Eye View นั่นแหละครับ นั่นคือชั้นบนสุดของโรงแรมแกรนด์ไชน่าที่เยาวราชนั่นเองครับ ซึ่งคุณสามารถมองเห็นมุมต่างๆได้ในมุมสูง และที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งครับ และจุดหนึ่งที่น่าจะดึงดูดให้ทุกคนมาดูในงานเทศกาลต่างๆ เช่น วันเขาดาวน์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะถึงนี่นะครับ จุดนี้คุณจะเห็นพลุสวยสดงดงาม เอาตราการตาเอามากๆเลยถ้าได้มาชมนะครับ และอีกหนึ่งบรรยากาศที่แอดอยากจะแนะนำนะครับ ถ้าอยากจะได้ความรู้สึกแบบบรรยากาศดีๆ ฟินๆ นั่นก็คือการชมงานวิจิตรเจ้าพระยา บนเรือสำราญที่ล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยา ซึ่งก็จะได้เห็นการแสดงแสงสีเสียงตามจุดต่างๆ ซึ่งไฮไลท์ก็มีอยู่หลายจุดเลยครับ เช่นที่วัดอรุณนี่ก็สวยมากๆเลยครับ ยืนชมบนเรือแบบนี้นะ โอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่าโต้ลมหนาวครับท่านผู้ชม ซึ่งอากาศตอนนี้ก็ดีดีมากครับ ซึ่งมันอื้อหือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ ลมก็เย็นเจี๊ยบ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้นะครับ มีอยู่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ รีบๆไปชมกันเลยครับ และเรือก็จะมาจอดให้ชมครับ ด้วยการชมโดรนตั้งแต่ ห้าร้อย ลำจนถึงพันลำแล้วแต่วันเลยครับ รวมทั้งก็จะได้เห็นม่านของสายน้ำเหมือนน้ำตกครับ แต่นี่เป็นแสงไฟครับ ซึ่งชาวต่างชาติต่างก็ตะลึงกับแสงสีอันนี้ครับ พอดูเหมือนน้ำตกมากเลย คราวนี้มาฟังคอมเมนต์กันสักเล็กน้อยครับ มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า ไปมาแล้วสวยอลังการมาก ถัดมาบอกว่าดูอยู่ตรงไหนดีคะ ก็มีผู้มาตอบกลับครับว่าดูอยู่ตรงใต้สะพานพุทธ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่นั่นคนเยอะไหมคะ ต้องมาแต่เช้าหรือเปล่า ก็มีคนมาตอบบอกว่าคนเยอะเหมือนกันนะ แต่ยังไงก็ยืนไกลๆก็ยังเห็นอยู่ดี แต่ถ้ายืนใกล้ๆเนี่ยเมื่อยคอแน่ๆเลย <laughs> ฮ่าฮ่าคอมเมนต์นี้แอดชอบครับ เขาบอกว่าฉันมากับเพื่อนชาวอเมริกา ฉันต้องไปเรียกเพื่อนชาวอเมริกาคนนั้นมาเที่ยวชมงานนี้ให้ได้แล้วล่ะ ใช่เลยครับ แอดก็ว่าเวลาเราเห็นอะไรสวยๆ เราก็อยากจะแนะนำให้ใครมาดูงานนั้นเหมือนกัน ครับ และคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ คลิปที่เป็นสายเที่ยวด้วยกัน ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะชมคลิปที่มาใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ รวมทั้งมีอะไรก็เสนอแล้วก็แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ